สวัสดีครับ เขยริมฝั่งโขง Channal นะครับ วันนี้พาทุกคนทุกท่านนะฮะ มา ที่เขื่อนแม่กวงอุดมธารานะครับ ช่วงเช้าๆวันนี้แดดนะครับแดดค่อนข้างที่จะแรงนะครับเรามาดูบรรยากาศกันนะครับ โอเคครับเป็นสภาพหมายนะครับ ที่เรา มาลงในวันนี้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนอนอยู่นี่1 คืนนะครับ เป็นสภาพแวดล้อมสภาพบรรยากาศรอบๆเขื่อนนะครับ แล้วก็มี พี่ๆนักตกปลานะครับน้าๆนักตกปลาที่จองหมายไว้นะครับตอนนี้ ผมและทีมงานนะครับ ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เบ็ดประมาณสัก10 กว่าหลังเกือบ20 หลังนะครับ เป็นบรรยากาศ เลยเอาเก็บเอาบรรยากาศนะครับช่วงเช้าๆนะครับวันเสาร์นะฮะวันนี้ มาฝากทุกคนทุกท่านนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นสะพานเชื่อมใจนะครับ สวยงามนะครับบรรยากาศ วิวทิวทัศน์ต่างๆนะครับสวยงามมากข้างหลังเป็นภูเขานะฮะ ภูเขา ตอนนี้ทีมงานก็ กำลัง เตรียมที่จะหาอะไรรองท้องกันก่อนเพราะว่าเมื่อเช้านี้เรามาถึงนี่ประมาณสัก6 โมงแล้วก็ลงเรือ จาก ข้างหน้าเขื่อนนะครับ มาจะถึงที่นี่ใช้เวลาประมาณสัก10 นาทีนะครับ สภาพหมายสวยงามมากครับ สวยงามมาก ก็เราจะอยู่ที่นี่นะครับ2 วัน 1 คืนนะครับคืนนี้ก็ จะต้องค้างคืนค้างแรมกันที่นี่นะฮะ เราติดตามกันนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานไหมเพราะว่าเราเพิ่งลงเบ็ดไปเมื่อสักครู่นี้ครับลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ช่วงเช้าๆนะครับบรรยากาศเย็นสบายเย็นสดชื่นนะฮะแต่ไม่รู้ช่วงสายๆนะครับ อากาศจะร้อนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ อัปเดตให้ทุกคนทุกท่านได้ รับชมกันนะฮะ เนาะดูบรรยากาศ สวยงามครับ ตรงจุดนี้เขาเรียกว่า สะพานแปดนะครับ สะพานแปดของ ไตหนึ่งนะครับไตหนึ่งแม่กวงสะพานแปดนะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมาก ก็ หมายนี้เคยมาแล้วนะครับครั้งหนึ่งเมื่อน่าจะประมาณปีที่แล้ว นะครับปีที่แล้วก็ เก็บแต้มได้ นิดหน่อยนะก็เลยมาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับไม่รู้ว่า จะมีผลงานไหมเดี๋ยวเรามาติดตามดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับแดด ดูนะคุณแดดร้อนมากเลยนะครับ โอเคครับขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่รับชมนะฮะเดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปนะครับ ดูครับสวยงามมากด้านหลังผม บรรยากาศนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ